ต้องลงเดินดูก่อนเดี๋ยวเอ้ยมันลึกไหมเอ้ยนี่พ่อคำตักคำมาเอ้ยโว้ อายะ เอ้ย บรรยากาศสดๆเอ้ยโอ้ บ่ายโมงกว่าตอนนี้เหมือนเนาะ ฝนหยุดอู้ฟ้าก็แลบฟ้าก็แลบเอ้ยอยากถ่ายก็อยากถ่ายฟ้าก็แลบเลย เฮ้ย โอ้เอ้ย มาแล้วเอ้ยทั้งลมทั้งฝนเอ้ย น่ะ มืดตึ๊บเลย โอ้เอ้ยขาวเฟี้ยเลยขาวภาพเลยเลย ปาดแรงคักเอ้ย น้ำเริ่มมาแล้วแกเอ้ยนู่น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 เต็มถังเลยนู่นน่ะ เป็นร่องไปเลยแก โอ้ มันล่ำมาอีกแล้วแกเอ้ยดูทั่วทางที่ฉันเอารถมันออกมาเมื่อกี้แกเอ้ยทำไมเอาออกมานี่แกเอ้ย คือที่ออกมาไม่ได้ดอกแกเอ้ยแกดูทั่ว แกเอ้ยดู น้ำแกเอ้ย ลัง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 เลยแกเอ้ยแรงคักแกเอ้ยแกดูทั่ว เอ้ยแกเอ้ย นู่นน่ะเสียงพอปันน้ำปากแกเอ้ยแกดูทั่ว นี่เดทางรถมันฉันออกมาเมื่อกี้แกเอ้ยดู แกเอ้ยแกดูทั่ว เป็นทะเลเลยแกเอ้ยนู่นน่ะ เอ้ยโอ้ยแกเอ้ยแกดูทั่ว ทางรถด้านนี่น่ะแกเอ้ยดูทางด้านนี่น่ะ เอ้ยเป็นโศกเด็กเอ้ยลุบนี่เอ้ยดูทั่วแกเอ้ยนี่เดทางรถมันฉันออกมาเมื่อกี้แกเอ้ย เอ้ยดูขาฉันด้วยแกเอ้ย ดูหน้าเสียงมันมาอีกแล้วแกเอ้ยฟ้ากระเลียงแกเอ้ยฟ้ากระเลียบเลย ดูแกเอ้ย ระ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 แกเอ้ยอุ้ยขอล่มก่อนแกเอ้ยนั่งหน้ารถก่อนแกเอ้ยเสียวฟ้าเสียวฟ้า โอ้ครับผมนี่ ฮะ มันจะเอ้ยดู ได้ พ่อครับตักมันออกมาเลยเสร็จนี่เลยเอ้ยน้ำไหลหลังๆเลยเอ้ยนี่เพิ่งเอาลงเซอร์เวย์ก่อนรถไถกันเลย เนี่ยเชียงนี่ ได้อยู่ได้อยู่ ต้องลงเดินดูก่อนเดี๋ยวเอ้ยมันลึกไหมเอ้ยนี่พ่อคำตักคำมาเลยโว้ อายะ เอ้ย บรรยากาศสดๆเลยโอ้ บ่ายโมงกว่าตอนนี้เหมือนเนาะ ฝนหยุดอู้ฟ้ากระแลบฟ้ากระแลบเลยอยากถ่ายก็อยากถ่ายฟ้ากระแลบเลยดู อู้โยกเลยนู่นรถจอดทางยืนเลยรถตุก อู้ ไหนข้างหน้าไหน เยอะดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย สุดๆเลยวันนี้อย่างแรงนะฝน โยกเยกเลย เฮ้ย เขาตักมาเป็นกิโลเลยนู่นมาเทอยู่นู่นทางยืนนู่น ยอด เฮ้ย ถ้าไม่จอดไว้ทางยืนนี่เซ็ตเลยก็คือยูออกมาไม่ได้หรอกอยู่เอ้ย เอ้ย เรียบร้อยเลย